อยู่กับผมเจ้าเลย channel ครับวันนี้จะไปลุยน้ำตรงนู้นกับตรงนี้ด้วยครับ ตรงนู้นมีน้ำเยอะมากเลยไปลุยกัน
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้พาน้องภักดีมาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ วันนี้จะเอาจักรยานมาลุยน้ำนี่ ฝนตกใหม่ก็มีน้ำขังครับ โอ้ล้อยังไม่ติดขี้โคลนเว้ย ฮะติดขี้โคลนไหม ไปลุยเลย น้ำลึกนะตรงนี้
ลึกไหม
ลึกไหม
อู้ลึกอะ ลึกมาก
นี่ครับเด็กชอบน้ำอยู่แล้วครับ
ลึกมากเลยพ่อลงไปให้ดูหน่อย
มีเขียดไหมลูก
เฮ้ยมันเขามันมีปลา เขามาปล่อยปลาไว้อะบ่อนก็
ไปมา
ลึกเลย ปกติเทน่ามาลุยตรงนี้นะพ่อ
นี่ไปเลยลุยเลย เดี๋ยวค่อยไปล้าง
พ่อตรงนี้ก็ลึกได้
อยากมาหลายวันแล้วครับ มาลุยขี้โคลนตรงนี้
ลึกไหมอ่ะ พ่อดูตรงนี้ที่เทน่ามาลุยนี่
อ่ะลองลงไปดูดิ ลองลงดิ <laughs> ใส่หัว ใส่หัวเห็ดยังลุยแล้วเหรอมาลุยเหรอ
งามลึกไหม ตรงนี้ลึกไหม ลึกไหมอะพ่อ ลึกไหม
ไปลุยเลยเนี่ย
ตรงนั้นลึกไหมอะพ่อ
ไป <laughs> มันลุยขี่ตมยังได้ยันเปื่อน มาวันนี้ปันมา มาปากกามา โอ้โห ออฟโรดออฟโรด จักรยานออฟโรด ลุยขี้โคลนครับ โอ้โหเต็มขาแล้วเนี่ย กลับมากลับมาอีกรอบนึง นี่ครับชอบลุยน้ำครับ เด็กกับน้ำชอบอยู่แล้ว <laughs> โอ้เด้อ ชืบโอ้โห ยังไงพอยัง เอายังไม่พออีกครับ
สนุกอ่ะ
ขึ้นน้อยแล้ว
สนุกอ่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดีด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้วักดีมาลุยขี้โคลนครับปั่นจักรยานลุยน้ำครับ มาหลายวันแล้วครับ ฝากกดติดตามกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ
แค่มา
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ โอ้โหเอา ลุยเต็มที่